เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน 15 ครับ แบบบ้าน 15 ในวันนี้ก็เป็นแบบบ้านที่เนี่ยครับ วางเรียงกันเลย ก็หัวนก อยู่มุมนี้ แล้วก็ตรงกลางเสามรณะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านครับ ก็ไว้เยื้องกันเลย แต่ว่าเรียงกันเป็นแนวทะแยงครับ ตรงกลางก็มีปราสาทแคนครับ แล้วก็ระหว่างที่ ระยะทางจากหัวนกมาทางบ้านนี่ก็มีกับดักครับ ดูสิครับ ลูกโป่งเต็มไปหมดเลยสำหรับดักหรือหอรบของเขาครับ แล้วก็มีนี่ครับเสามรณะด้วยครับ เอ้ยไม่ใช่สิ นี่ครับ กับดักพายุหมุนครับ ใกล้ๆกับ หัวนกนะครับ แล้วก็ถัดจาก หัวนกก็นี่ครับ ลูกโป่งดำแล้วก็เอ็กซ์โปครับ จัดการพวกที่ประต่อข้างนอกครับ ตรงกลางก็มีกระต๊อบช่างก่อสร้างครับสำหรับซ่อมแซมป้อม แล้วใกล้ๆบ้านครับนี่ครับใกล้ๆบ้านก็มี ทั้งระเบิดทั้ง กระดูกครับ กระดูกที่เอามาป่วน ทั้งบ้านแล้วก็หัวนกก็จะมีฮีโร่คุ้มกันครับ ส่วนของบ้านจะเป็น ควีนกับวอร์เดนนะครับ คุ้มกันบ้านนะครับ แล้วก็มีอาคม ป้อมอาคมครับป้อมอาคม2อันเลย ช่วยปรับบ้านครับ ให้โจมตีแรงขึ้น บ้านผมเป็นบ้าน เวล5นะครับ เป็นบ้าน15เวล5แล้วก็หัวนกก็จะมีคิงกับรอยัลครับคุ้มกัน ดูท่าทางส่วนของบ้านนี่จะโหดนะครับ ข้างนอกหน่อยก็มีนี่ครับเทสลาครับคอยดักซุ่มเขาครับสำหรับคนที่จะ มาตอดครับ ใกล้ๆกับบ้านทางด้านนี้ก็มีลูกโป่งดำครับ สำหรับพวกเรือหอรบครับที่จะเข้าทางบ้านตรงๆ แต่ด้านหลังจะโหดกว่าครับ แล้วก็ป้อมพุวางไว้ด้านนอกครับนี่ครับ ไม่เอาไว้ด้านในครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลาวาครับ เราไม่อยากให้ลาวาเข้ามาในบ้าน เราก็อยากให้ลาวาอยู่ข้างนอกครับ ก็เอาป้อมพุไว้ด้านนอกเลย แล้วก็นี่ครับ เครื่องเป่าลมครับ เป่าไปทั้งเป่าเข้าหากันครับ ทั้งทางด้านบนและด้านล่างสำหรับ จัดการเรือหอรบที่จะเข้ามาครับ รวมถึงทหารสายอากาศ อื่นๆด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าแบบ15แบบนี้มันจะกันทหารได้ดีสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ตานี้ก็เป็นสายอากาศครับ มังกรไฟฟ้าบอลลูนครับ สายอากาศนานๆเจอทีครับ คิงควีนครับ ตัดทางครับ โรโยก็ตัดทาง บอลลูนเช็คกระดาษลูกโป่งมังกรไฟฟ้าช่วยตัดทาง บอลลูนเป็นหน้ากระดานมาแล้วครับ ทางนี้ครับ มังกรไฟฟ้าหน้ากระดานตามมา พร้อมด้วยวอร์เดนครับ แล้วก็เรือหอรบตามมาครับ มาแล้วครับเรือหอรบ เอ้า เขาไม่เปิดอมตะครับ เจอเครื่องมาลบเปล่า เอ้า ล่วงครับ ล่วง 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 ออกมาเป็นบอลลูนครับ นี่ ป้อมอาคมผมทำงานครับ เท่ากับว่าป้อมแถวนั้นผมจะโจมตีแรงขึ้นครับ ล่วงหมดครับ บอลลูนล่วง วอร์เดนเพิ่งจะมาเปิดอมตะครับ ทำทหารแคนตายหมดเลยครับ ที่เหลือรอดก็มีแต่มังกรไฟฟ้าครับ แล้วก็ควีนนะครับ ตรงนี้ก็มีคิงครับ คิง กำลังไล่ทุบเลย โอ้โห แป๊บเดียว ก็เก็บเรียบเลยครับ บ้านผม เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว 70% ครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็มาเป็นสายบกครับ เป็นซุปเปอร์ปลาหินครับ แล้วก็ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับ มาพร้อมกับเจ้าดิกกี้ครับ ดิกกี้มากับรอยัลนะครับ ส่วน ฮีโร่ตัวอื่นก็เป็นทหารปกติครับ ยังไม่ใช่ทหารตัวใหม่ เอ้ย ยังไม่ใช่สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับ มีรอยัลครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงดิกกี้ครับ เรือหอรบมาแล้วครับ จะเข้าบ้านครับ เอ้า ปายาล่องหนไปโดนบ้านครับ บ้านก็ล่องหนไปด้วยครับ พลาดซะแล้วครับ ทางนี้นะครับ โอ้โห โดนเก็บเหมือนกันครับ เขาจะมาเก็บบ้านด้วยยาล่องหนครับ ยาโคลนครับ ยาล่องหน แต่ มาตอนนี้นี่ช้าไปแล้วครับ เอาบ้านไม่แตกครับ ยาล่องหนหมดแล้วด้วย ตาย ตาย ตายครับ แย่หน่อยครับ แป๊กครับ เริ่มมาแป๊กแล้ว จะแก้เกมอย่างไรครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่โอกาสตีได้3ดาวก็ยากนะครับ ยิ่ง2ดาวยิ่งยากเลยครับ เพราะว่าน้ำยาส่วนใหญ่เป็นยาล่องหนครับ เอาไปลงหมดแล้วด้วย ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าเขามาเก็บทหารแคนครับ โอเคครับ คิงเข้ามาทางด้านนี้ครับ โกเลมน้ำแข็ง ควีนครับ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าไปทางโน้น นางฟ้าตามมาช่วยครับ ซุปเปอร์ปลาหิน โอ้ทหารเขาแยกกันหมดเลยครับ ไม่ค่อยไปทางทิศทางเดียวกันเลย แต่ที่แน่ๆคือไม่เข้าบ้านครับ ทหารเดินไร้ทิศทางมากเลยครับ แล้วมันไม่เข้าบ้านด้วย ลาวาที่ออกมาป่น ตัวแตกไปแล้วครับ เจอเสามรณะโจมตีครับ โอ้โหนกก็ยังไม่พัง งานหยาบแล้วครับ เก็บต่ออย่างไรดี แล้วก็อมตะเพิ่งจะมาเปิดครับ ถ้าเขาเปิดอมตะกับเรือหอรบก็น่าจะดีครับ แต่เขาลงได้ดีครับ เขาพลาดตรง ลงยาล่องหนครับ มันไปโดนบ้านด้วยครับ ทหารมันเลยไปทางอื่นครับ บ้านทำงานครับ แล้วบ้านก็ได้รับผลจาก ป้อมอาคมด้วยครับ ก็เลยโจมตีแรง ทหารตีบ้านไม่ได้ครับ ตีบ้านไม่ลงเลย ดาวสักดวงตอนนี้เขายังไม่ได้เลยนะครับ ที่เหลือเก็บกวาดครับ มีแค่ธนูครับ นางฟ้าโดนเก็บไปแล้วครับ ธนูปะทะกระดูกครับ โอ้โห กระดูกชนะครับ ตานี้เขาไม่ได้ดาวจากผมไปเลยครับ โอเคครับ ตานี้ก็เป็นสูตรลาวาลูนครับ โอ้โห ลาวาลูนไม่ค่อยจะได้เห็นเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ มียาโคนแล้วก็ยาล่องหนนะครับ ยาล่องหนนี่รู้เลยครับว่าจะมาไม้ไหนครับ ก็นี่ครับ เขาส่งทหารแคนมาครับ เป็น โอ้ โห ทหารแคนตายหมดครับ เขาลงยาช้าไป แล้วเขาก็ส่งลาวามา เอ้ย คนนี้เล่นแปลกๆครับ เหมือนเขา ยังเพิ่งจะเริ่มใช้สูตรนี้ครับ เหมือนจะเล่นไม่ค่อยคล่องนะครับ ดูค่อนข้างจะลงมั่วไปหมดเลยครับ มันยังมีติดขัดอยู่บ้างครับ คือยิงหินผมโดนเก็บไปแล้วครับ อ้าว ยังไงต่อ ยังไงต่อ บ้านเอาไม่ลงนะครับ ทหารแคนปล่อยตั้งแต่ตรงนี้แล้ว เขาน่าจะอยากจะมาเก็บบ้านนะครับ แต่ว่าเขาอาจจะกดผิดนะครับ ปล่อยทหารแคนตรงมุมเลย ไม่มาปล่อยตรงบ้านครับ ปล่อยผิดจุดไปหน่อย คิงมาแล้วครับ ซุปเปอร์ระเบิดครับ เปิดทาง ยังไงต่อครับ คิงออกข้าง ควีนมาซ้ำ คิงไปตีคิงแล้วครับ หัวนกทำงาน ตกใส่คิงครับ คิงจะระเบิดไปตูม อุ้ย ตายครับ โอ้โห หัวนกต่อที่ควีนครับ อุ้ย เกือบตายครับ เกือบแล้วอีกนิดเดียว ลาวาผมไปป่วนควีนนะครับ ตัวป่วนควีนโดยเฉพาะเลยครับ ลาวาเนี่ยครับ ระหว่างที่ควีนกำลังยิงพวกลาวาก็เจอเสามรณะโจมตีไปครับ โอ้โห ตายครับ โหดมากครับเสามรณะ เนี่ยข้อดีของลาวาคือแบบนี้นะครับ ผมชอบลาวาจริงๆเลย มันไม่ได้เน้นโจมตีให้ทหารตายครับ แต่ว่าเน้นป่วนครับ บอลลูนมาเก็บด้านข้างนี่ครับ แต่เจอเทสซาซ่อนไว้อยู่ครับ มาครับลาวาลูนมาแล้ว โรโย่ครับที่จะเก็บบ้านครับ ป้อมอาคมผมทำงานนะครับ 2 ตัวครับ อาคมที่2ทำงานครับ โรโย่ปาโล่ไป ตรงนี้อมตะกำลังทำงานอยู่ครับ นี่กระดูกผมมาป่วนครับ บ้านนี้มีแต่ป่วน บ้านเก็บหมดเลยครับ บ้านผมเวลตันแล้วนะครับ เป็นบ้าน15ป้อมระดับ5เลยครับ ป้อมเวล5เลยของบ้าน15ครับ ก็คือตายแล้วครับ ลูกเจาะครับ มินเนี่ยนครับมาป่วนครับ เข้ามาตายหมดครับ โอ้โห บ้านโหดขนาดนี้ ใครจะตีได้ เขาก็ตีผมไปได้ดาวเดียว 54% ครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน15หลังนี้ครับสำหรับแบบบ้าน15หลังนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามายากสุดๆเลยครับ ก็ถ้าจะเข้าทางบ้านก็ต้องใช้เรือเหาะรบครับ สายอากาศหรือไม่ก็ถ้าเป็นสายบกก็ต้องใช้ ยาแผ่นดินไหวไม่ก็ยากระโดดนะครับ บ้าน15จะเข้ามาตรงๆนี้ยากมากเลยครับ หรือว่าถ้าเป็น สายอากาศสายบกจะเข้ามาทางหัวนกครับ ก็ยากครับ เข้ามาทางหัวนกก็จะมีกับดักอยู่ครับ โดยเฉพาะสายอากาศครับ จะส่งเรือเหาะรบเข้ามาทางบ้านตรงๆนี้ร่วงหมดครับ เวลาตีมันก็ต้องตัดทางก่อนครับ จริงๆมันต้องตัดทางก่อน แล้วก็ จะเข้าตรงๆก็ไม่ได้ครับ หมายถึงว่า ถ้าทหารเข้าตรงๆเนี่ย มันจะไม่เข้าไป ทางบ้านหรือหัวนกครับ สมมุติเราเข้าทางหัวนก ทหารก็จะไม่เข้าไปบ้านครับ หรือว่าถ้าเข้าทางบ้านทหารก็จะไม่เข้าไปทางหัวนกครับ เพราะว่า มันจัดเยื้องกันครับ ทหารมันจะไม่ตรงไป ทหารมันจะ บินเลยไปเลยครับ ก็ถ้าจะเก็บทั้งบ้านและหัวนกนี่ค่อนข้างจะยากครับ แล้วก็ถ้าเข้าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ยังมีเสามรณะตรงกลางครับ คอยดักเขาครับ ถ้าเก็บหัวนกได้ก็เจอเสามรณะครับ หรือว่าถ้าเก็บบ้านได้ก็เจอกับดัก แล้วก็ทหารแคนครับ ก็เรียกได้ว่าจะเข้าทางไหนก็ตายครับ ผมดูแล้วมันโหดเลยครับที่ผมใช้ มันก็ รับมือได้ครับ ทั้ง2ดาว3ดาวครับ3ดาวไม่ค่อยจะมีคนตีได้เลยครับ แบบว่าเหนียวมากเลยครับ ไม่ค่อยมีคนตี3ดาวได้เลย ทั้งสายบกสายอากาศเลยครับ ทหารที่เข้ามาจริงๆมันออกข้างด้วยซ้ำครับ ไม่เข้าบ้านเลยครับ ก็เรียกได้ว่าเอาไปป่วนแล้วก็เอาไปกัน3ดาวได้ดีครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำแบบบ้านนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ ผมว่า มันเอาไว้กัน3ดาวแล้วก็ ป่วนทหารได้ดีเลยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ